ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับมื้อนี้ก็สิมาลงเลข อ่าลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ หวยลาวพัฒนา อ่าประจำงวดวันที่ สี่ วันที่สี่พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะครับเนาะ เป็นเลขเด่นบนเด่นบนของหวยลาวเนาะครับแล้วก็กันล่างนำเนาะครับเนาะกันล่าง อ่า ลาว พัฒนา หกเจ็ด ครับ เด่นสูตรที่หนึ่งครับ เก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ เด่นสูตรที่สอง สอง สาม สี่ แปดเก้าครับ สองสามสี่แปดเก้าครับ <coughs> ส้นกันที่เลข สอง สาม สองสามเก้า ครับ ส้นกันสามเลขครับ เด่นสองสามเก้าครับ สองสามเก้า นะ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่น สองกับเก้าครับ อ่า ถ้าวิ่งก็วิ่งเก้านะครับนะ ครับ วิ่งเก้าครับสำหรับหวยลาวพัฒนา ประจำวันที่สี่ พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ หนึ่งสองสามสี่ สามสี่สิบสองคู่ครับแต่ก็สิมีส่วน เด่นให้สามคู่ครับ จับเป็นชุดเต็มก่อนเด้อครับ ชุดเต็ม ศูนย์สอง สี่สอง หกสอง เก้าสอง ศูนย์สาม สี่สาม หกสาม เก้าสาม เก้าสามด้วยครับเนี่ย เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกครับ เป็นชุดเต็ม ชุดเต็มครับ ชุดเด่นก็สิมีอยู่ ศูนย์สอง หกสอง เก้าสอง หกสาม เก้าสาม เก้าหนึ่ง เก้าสี่ อ่ะฟันธงเน้นๆสามคู่ครับ สามคู่ เก้าสอง ศูนย์สอง หกสองครับ ครับ เลขเด่นสามคู่นี้ ต้องติดหนึ่งตัวหรือสองตัวครับ เดินยามาเจ็ดแปดงวดครับบ่ทันรุดจักเทื่อครับ อ่าลง คลิปนี้เป็นคลิปแรกของหวยลาวเนาะครับเนาะ หวยไทยเขาก็ล็อกดูหลายก็เลยหันมา ลองมาคำนวณสูตรหวยลาวลองเบิ่งเนาะครับ หวยลาวก็ล็อกคักล็อกแน่ อ่ะ ครับ เลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงพิจารณาในการรับชมเนาะครับเนาะก่อนตัดสินใจนั้นเป็นเสี่ยงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ชอบกระจัดคัดกระพานเด้อครับบ่แนะนำให้ไปเล่นการพนันหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์สองสินพารวยนำเด้อครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับสวัสดีครับ